สวัสดีครับ วันนี้มาดูราคาข้าวสารนะครับ เป็นราคาข้าวสารที่ขายปลีกในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เป็นราคาต่อ 1 ถังนะครับ ราคานี้นะครับ ที่ความชื้นนะครับไม่เกิน 14% นะครับ เดี๋ยวไปเช็คราคากันเลยครับ วันนี้เป็นราคาของวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ 2565 นะครับ อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กับของวันนี้นะครับ มาเริ่มที่ข้าวสารหอมมะลินะครับ 100% นะครับ ร้านขายปลีกทั่วไปนะครับ ราคา 430 บาทถึง 750 บาทนะครับ มาต่อที่ราคาของข้าวสารเจ้านะครับ 100% นะครับ ร้านค้าปลีกทั่วไปนะครับ ราคา 350 บาทถึง 400 บาทนะครับ แล้วก็ราคาข้าวใหม่นะครับ 280 บาทถึง 340 บาทนะครับ มาดูที่ข้าวสารเจ้า 5% นะครับ ร้านขายปลีกทั่วไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 280 บาทถึง 290 บาทนะครับ แล้วก็ราคาข้าวใหม่นะครับ อยู่ที่ 250 บาทถึง 270 บาทนะครับ มาต่อที่ราคาข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตอง ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ 100% ราคาอยู่ที่ 620 บาทถึง 780 บาทนะครับ 5% นะครับ ราคาอยู่ที่ 520 บาทถึง 600 บาทนะครับ มาต่อที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ หรือข้าวเหนียว กข 6 นะครับ ราคาอยู่ที่ 450 บาทถึง 510 บาทนะครับ และข้าวเหนียวเมล็ดสั้นนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว พวกข้าวเหนียวนาปัง พวก กข 12 นะครับ พวกข้าวเหนียวทั่วไปนะครับ เม็ดเล็กนะครับ 10% นะครับ ราคาอยู่ที่ 360 บาทถึง 440 บาทนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลของวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ 2565 นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จากกรมการค้าภายในด้วยนะครับ เป็นราคากรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ปริมณฑลนะครับ ถ้ามีข้ออะไรผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และถ้ามีอะไรแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ